สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่าน พบกับช่องมักม่วน Lifestyle เช่นเดิมนะคะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันเวลาผ่านไปไวมาก แป๊บๆจะสิ้นเดือนแล้วนะคะ เช้านี้อากาศเป็นยังไงบ้าง พิษณุโลกตอนนี้ ยี่สิบ องศาค่ะเช้านี้ อากาศเย็นๆ สำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตคำคมของลูกชาย มีคำคมดีๆมาฝากแม่ๆน่ารักมาก ลูกชายโพสต์ว่าทำในสิ่งที่รักรักในสิ่งที่ทำ แฮชแท็ก ลีโอไมค์หมดหนี้ แฮชแท็กยุ้งข้าวเรคคอร์ด คำคมสั้นๆ สองประโยค ถ้าทำในสิ่งที่รัก รักในสิ่งที่ทำ แล้วจะมีความสุขที่สุด ในภาพก็ยังมีข้อความน่ารักน่ารักที่ลีโอเขียนไว้ว่า ให้เรามีความสุขกับสิ่งที่เรามี และทำงานให้ดีที่สุดในสิ่งที่เราต้องการ ให้โฟกัสตัวเองให้กลายเป็นคนที่ดีขึ้นทุกๆวัน ให้การเติบโตของเราทุกวันเป็นแรงผลักดันในการพัฒนาตน วินัยจะพาพวกเราไปได้ไกล บวกกับความรักในงานที่เรามี ถูกต้องค่ะ เป็นความคิดที่ดีมากๆ น่าฟังนะคะ คำคมที่เขียนขึ้นมานี้ดีมากๆค่ะ เป็นอีกหนึ่งคำคมนะคะที่ฝากแม่ๆ แล้วก็เตือนสติ อ่านแล้วมีประโยชน์มากๆ เนี่ยค่ะ ลีโอโพสต์ให้กำลังใจตัวเอง สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากน้องลีโอไมค์หมดหนี้ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม ให้กำลังใจตลอดเวลา ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ